แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะก็จะมีช่วงโซนนะ51 56 แล้วก็59ถึง66นะก็จะเป็นโซนรอ sell นะผม bias ไปทางหน้า sell นะครับเมื่อวานก็ในช่วงเช้าผมมีวาง setup sell ไปนะครับก็คือช่วงประมาณตรงนี้แหละนะแต่เราแพ้ไปนะครับ มันยังไม่เข้าโซนนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดว่าใครรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยให้รอเทรดที่โซนดีกว่า แล้วผมก็มี pending sell นะครับไว้ที่โซนนะไม่ได้รอ confirm ชุดนี้นะร่วงมาประมาณ400จุดนะครับตรงนี้ก็สามารถ มา cover ไม้ที่เสียไปได้นะครับแล้วหลังจากนั้นกราฟก็ได้มีการ กลับเข้าไปในโซนแล้วก็มีการทำ break นะครับ break เล็กน้อยแต่ว่าหลังจากเข้า break เนี่ยมันเป็นการ reject นะแท่งกลืนกินกลับลงมานะครับปฏิเสธการขึ้นต่อนะไม่สามารถขึ้นไป test 59 ได้นะครับตรงนี้ก็ผมก็เลยพลาดไม้ sell ไปนะครับเพราะมองว่ากราฟเขา break โซนนะ กราฟเขา break โซนแต่ว่าเขากลืนกินกลับมาก็ไม่ได้ดูกราฟนะครับ ถ้าเกิดใครดูเรื่องของ confirm นะก็น่าจะได้ของกันไปนะเพราะว่ากราฟก็ทำ low ต่ำลงแล้วก็ ย่อ retest นะแล้วลงต่อเรื่อยๆนะครับชุดนี้ ในช่วงเย็นนะครับผมก็มาดัก buy ที่โซนด้านล่างนะครับแล้วก็แพ้ไป2ออเดอร์นะครับในช่วงล่างนี้นะครับมีแถวๆนี้1ออเดอร์แล้วก็ช่วงบริเวณด้านล่างเนี้ย1ออเดอร์นะครับ ก็แพ้ไปนะครับเมื่อวานนี้ก็สรุป ผมแพ้ไป3นะครับชนะ1นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเมื่อวานเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาวางแผนเทรดกันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทุกอย่างไปก่อนนะฮะ โอเค ก็ในภาพรวมนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็จะเป็นโครงสร้างลงอยู่นะฮะโครงสร้าง ชุดนี้แล้วกราฟราคาก็ไป test นะโซนด้านบน ชุดนี้ลงมาเมื่อวานนะฮะ นี่ test supply นะครับล่าสุดตอนนี้นะครับอันนี้เป็น low ล่าสุดที่กราฟราคาเขา ต้องเบรกต่อนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะลงต่อนะ ก็ต้องตัดสินกันที่ชุดนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำโครงสร้างขึ้นต่อเนี่ย แสดงว่ากราฟเขาจะ เกิดการยก low นะฮะ ถ้ายก low ได้เนี่ย เป้าหมายนะครับ ผมจะมองว่าเขามีโอกาสกลับขึ้นมา test โซนด้านบนชุดนี้นะฮะ ก็จะเป็น 3343 ถึง 3348 นะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะครับ ชุดนี้นะครับผมจะใช้เป็นโซน นะเฝ้าระวังจุดสำคัญนะครับเป็น POI ไว้นะ ชุดนี้มี LQ นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ถ้าเกิดว่าชุดนี้เขาทำโครงสร้างขึ้นต่อนะ เราก็จะหาจังหวะในการเข้าเทรดนะฮะ ขึ้นไป โซนนั้นบนต่อนะฮะ เบื้องต้นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาลงต่อนะครับ จะไปที่ไหนได้บ้างนะ ผมมองว่า จุดนี้น่าสนใจ 3314.80 นะครับ range โซนประมาณ 1,000 จุดนะ ตรงนี้นะครับ เข้ามาต้องดูแสง confirm ให้ดีนะฮะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ในภาพของ H1 นะฮะ เดี๋ยวไปดู time frame 15 5 กันบ้างนะครับ โซนด้านบนนะครับผมยังรอเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมว่าโซนนี้ออกดีกว่า เพราะว่าเขาใช้ไปแล้วเมื่อวาน โซนนี้ 59ถึง66 นะฮะ ผมยังรออยู่เหมือนเดิม ถ้ากราฟขึ้นมาผมก็จะ ดู reaction confirm ภายในโซนอีกทีหนึ่งแน่โซนนี้ ก็เบื้องต้นนะครับ จะเห็นว่ากราฟราคาเนี่ยเขา sweep โซนล่าง นะฮะ sweep ล่าง แล้วก็ไปใช้ในส่วนของ demand ชุดนี้นะครับ ที่ยังไม่เคยถูกใช้ในอดีตนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำโครงสร้างขึ้นต่อได้เนี่ย ถ้าเขาทำโครงสร้างขึ้นต่อได้ เขาก็มีโอกาสขึ้นต่อนะฮะมีโอกาสขึ้นต่อชุดนี้ ก็ไปที่โซนนะ เดี๋ยวอาจจะไปดักรอ confirm sell ที่ 43ถึง48 นะฮะ แต่ถ้าเขาทำ low ใหม่นะครับ ถ้าเขาทำ new low ต่อนะ new low ก็คือสวิงนี้นะครับ เราจะ โฟกัสที่ final swing low นี้นะฮะ ถ้า break นี้ได้เนี่ย ผมก็จะรอดัก sell นะครับ ถ้าเกิดว่า break นะ ผมก็จะรอย่อแล้วก็ sell เป้าหมายก็คาดหวังกราฟลงมาใช้ช่วง 3314 นะครับ ประมาณนี้ ชุดนี้ก็ต้องรอการทำโครงสร้างให้ชัดเจนก่อนนะฮะ ตรงนี้เขาก็มีการ เบรกลงละ รอเบรกขึ้นนะครับ ถ้าเบรกขึ้นทำโครงสร้างขึ้นเนี่ยผมจะ buy ไปก่อนนะ ถ้าทำโครงสร้างขึ้นเนี่ยผมจะรอย่อ buy ไปก่อน ถ้า buy แพ้ผมก็จะ sell เพราะผมก็จะมองว่าชุดนี้เขายก low ขึ้นต่อไม่ไหวแล้ว ก็จะรอ follow sell ลงไปเลยนะครับ ตามโครงสร้างล่าสุดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โซนนะครับที่ให้ไว้ก็จะมี 3304 ถึง 3314 แล้วก็ 3343 ถึง 3348 แล้วก็ 3359 ถึง 3366 นะครับ ประมาณที่ผมแคปภาพนี้เข้าไปอัปเดตไว้ที่กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโซนมี setup ไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปอัปเดตไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ